สวัสดีครับ พามาดูรถขุด SK 120ไป เฮ้ย ไปดูฝั่งนู้นดีกว่า นี่ ให้ดูคนขับก่อน กบหลุมหน่อย ให้ดูสักนิด เป็นรถเก่านอกนะครับ เป็น รถนำเข้าเก่านอกจาก บางนาแท็กเตอร์ครับเนี่ย เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยลงคลิปเลย ของบางนาแท็กเตอร์ไม่ค่อยเห็น ดูบ้านท้ายยังสวยอยู่เลยนะ กบหลุมหน่อย อำพราง SK 120หล่อจัด ถือว่าเป็นรถ รุ่นยอดนิยมเลยนะครับ นี่ รถ เป็นรถรุ่นแบบ คนใช้กันเยอะครับ เรามาอยู่ทางฝุ่นแล้ว เดี๋ยวไปดูคนขับกัน น่าจะสีเดิมอยู่นะ ยังสวยอยู่เลย นะน่าจะเสร็จแล้วครับ นี่ท่าจอดครับ เอาไว้ให้นบูนถอยรถเทรลเลอร์มาชนเนี่ยตรงเนี้ย นิ่มจัด ดูใกล้ๆก็ใหญ่อยู่นะครับ120ปุงกี4ฟัน ขับมากี่ปีแล้ว
ก็ตั้งแต่ออกอ่ะ
โอ้โหกี่ปีแล้วมาอยู่เนี่ย
แต่4 ปีอะ
ตัวนี้มันเป็นรุ่นไหนรุ่น5รุ่นอะไร
รุ่น3
รุ่น3ใช้ดีไหม
ดี
ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเอามาฝากสักนิด นะขอตัวกันครับสวัสดีครับ